เดี๋ยวกัดเขาจะพูดมาแล้วหนูเป่าตามคำที่เขาพูดเลย
ได้ค่ะ
อ่าลองดู
ถ้าอย่าง
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาดูพวกเราในวันนี้ขอให้กลับบ้านไปโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านนะครับ อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขอยืมหน่อยนะ
ค่ะอุ้ยพี่มันติดลิปสติกหนูค่ะ
บอเป็นอย่างบอเป็นอย่างบอเป็นอย่าง
ใช้จมูกเป่า
หนูมานี่ดิฮะหนูใช้จมูกเป่าอ่ะ
เฮ้ยความสามารถไอ้นี่ไม่ธรรมดา
โอเค ไล่ skill หน่อยดิ
โอ้น่าจะลมเยอะนะคะตรงเนี้ย
โดเรมีฟาซอลลาซิโด
ไอ้นี่ทำเป็นเล่นตลกไปหมด
แค่นี้ก็ไม่ได้
ไปอำเสียหาย
พอ
เออเออ มาเร็วนะมืด
ให้ให้ผมทำอะไรครับ
อาจารย์เออ
ลองดู อ่าลองดู
เป่าไม่ได้แล้วครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุยบูด
คุยหลุด
คุยบ้าเลยไม่ วิ โอเคอันนี้เก่งอันนี้ได้หนู
แหม
อ๋อพี่เอากลับมาให้หนูเป่านะคะน่าจะเป่า
ก็ได้
เออไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวเบิกใหม่เดี๋ยวเบิกใหม่นะเดี๋ยวเบิกใหม่ไม่เป็นไร
ไม่ได้ อ๋อ
เกลียดนักตลกรู้ทัน
<laughs>